เรื่อง ที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ย เรากำลังจะทำเป็นโครงสร้างใหญ่ครับ จะทำให้เป็น เนื้องานที่แท้จริงเป็นภารกิจที่มีความหมายกับสภาเกษตรกรที่แท้จริงครับ แล้วก็เราจะหลีกเลี่ยงคำว่าซ้ำซ้อนกับส่วนราชการ เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าเป็นท้องถิ่นไม่ว่าเป็นกรมต่างๆก็กำลังเดินด้วยตัวเขาเองแต่เราจะมาทำในเชิงของแพลตฟอร์ม เพราะเราคุยกัน ในห้าภาคเนี่ยนะครับเราบอกว่า สภาเกษตรกร วันนี้กับพรุ่งนี้ ที่เราจะต้องสร้างเพื่อวันเพื่อวันพรุ่งนี้เนี่ย เราจะต้องทำสิ่งแรกก็คือเรื่องของ trust คือความเชื่อถือครับ ความเชื่อถือจะมาได้เนี่ยต้องเป็นมืออาชีพ พวกเราอยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องนี้เราต้องเป็นมืออาชีพให้ได้ผม รู้ว่ามันมีอุปสรรคขวากหนามมากกว่าธรรมดา ท่านสบายใจได้เลยครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่จะพิสูจน์พวกเราครับ เป็นมืออาชีพได้เนี่ยเชื่อถือและมืออาชีพเนี่ยภายใต้บริบท ภายใต้บริบทที่เราจะต้องดำเนินการภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ ที่เราจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับส่วนราชการนะ นั่นหมายถึงเราจะต้องถอดบทเรียนขับเคลื่อนสู่ปฏิบัติแล้วก้าวไปด้วยกันอันนี้เราคุยกันแล้วห้าภาค แล้วเราก็คุยกันต่อเนี่ยนะครับเราคุยกันต่อว่า แปดปีที่แล้วเนี่ยมันคือ S curve เดิม แปดปีที่แล้วมันคือ S curve เดิมมันคือฐานต้นทุนต้นทุนในเรื่องของ การทำงานของเราต่อไปนี้ครับเราจะต้องทำในเรื่องของ New S curve ใหม่ New S curve ใหม่ ถ้าเราอยากได้แบบใหม่แล้ววิธีคิดแบบเดิมทำแบบเดิมเราจะไม่ได้มีเราจะไม่ได้อะไรใหม่ๆเลยครับ เราจะไม่ได้อะไรใหม่แน่นอนเลยครับฉะนั้นเนี่ยเราต้อง อยากได้สิ่งใหม่ๆเราต้องทำใหม่นะครับสิ่งที่ทำใหม่เนี่ยก็คือเรื่องแรกก็คือเราจะต้องเช้งในบริบท เช้งในบริบทเนี่ยผมเรียนพวกเราแล้วนะครับว่ากลไกของ กลไกในการทำงานเนี่ยมันมีสองกลไกด้วยกันนะครับ อำนาจนี่มีอยู่สามอำนาจคืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารกับอำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการนะครับอำนาจตุลาการ ภาครัฐเนี่ยคืออำนาจบริหาร ภาครัฐอำนาจบริหารเนี่ยกลไกในการปฏิบัติเนี่ยคือ กระทรวงทบวงกรมจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ เดี๋ยวนี้ มันมีกลไกเชิงที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นก็คือกลไกภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับแล้วนับวันจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเสียงดังขึ้นเรื่อยๆแล้วไปสู่ เอ็น จี โอ เนี่ยนะครับข้างล่างนี่คือภาคประชาชนคือปราชญ์คือเกษตรกร ที่เราต้องเช็คในบริบทคือสภาเกษตรกรจะต้องเป็นกลไกร่วม ขับเคลื่อนตัวนี้ครับ นี่คือบริบทที่เราจะต้องเช็ค ที่เราจะต้องเช็ค แล้วที่เราจะต้องเช็คนี่นะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องเนื้อหา เนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่จะต้องทำงานเนี่ยนะครับเราจะต้องคำนึงถึง core function of business เพราะเวลาไปตอบโจทย์งบประมาณ ไปตอบโจทย์กรรมาธิการเราต้องใช้ตัวนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคำนึงถึงผลผลิตร่วมและผลลัพธ์ร่วมแล้วเนี่ย เราจะต้องดำเนินการอยู่ในลักษณะสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของลักษณะโครงการตามฟังก์ชัน แผนชุมชนเนี่ยคือโครงการตามฟังก์ชันครับ เนี่ยคือเนื้องานที่จริงๆของเราตามมาตราที่สี่สิบเอ็ด คือตรงนี้นะครับคือตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ คือตรงนี้นะครับฟังก์ชันตรงนี้ เรื่องที่สองคือแผนภาคแผนภาคเนี่ยต้องขอบคุณหลายๆท่านขอบคุณคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเราเสนอไปแล้วครับตรงนี้เรายังไม่เสนอปีหกห้าเดี๋ยวจะเสนอเรากำลังจะเสนอ แล้วตรงนี้จะต้องเป็นเรื่องหลัก แล้วตรงฟังก์ชันที่เราจะได้เนี่ยคือตรงนี้ครับวัฒนธรรมตัวนี้ <coughs> ซึ่งจะได้มาจากการทำแผนพวกเรานี่แหละครับการทำแผนพวกเรานี่คือเนื้องานลักษณะแรกลักษณะโครงการที่เราจะต้องทำเป็นเรื่องๆเรื่องๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือลักษณะของความร่วมมืออย่างเช่นร่วมมือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นสสสไม่ว่าเป็นหน่วยงานอื่นๆที่เป็นลักษณะเนี่ยคือเรื่องที่สองที่เราจะต้องทำแล้วทุกเวทีเราจะต้องเอาแก่นนี้เข้ามาเป็นตัวทำ นี่คือสิ่งที่บริบทที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับฉะนั้นในเรื่องการจัดทำแผนแม่บทเนี่ย นี่คือภารกิจหลักและผลภารกิจหลักของเรานะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้อาจารย์สอนถึงทฤษฎีแล้วต่อไปเนี่ยเพราะทฤษฎีนี่เป็นพื้นฐาน ต่อไปเราจะมีการเวิร์กช็อป การเวิร์กช็อปแล้วเราจะต้องปฏิบัติจริงผมอยากจะให้เรื่องนี้ปีนี้เป็นปีเริ่มต้น เป็นปีเริ่มต้นที่เราจะทำแผนแม่บทอย่างมีส่วนร่วมอย่างจริงๆจังๆเราจะไม่ทำคนเดียว เราจะต้องสร้างแพลตฟอร์มเราจะต้องทำหน้าที่แล้วตัวแผนแม่บทเนี่ยที่มันจะได้คือระบบคิดกับระบบบริหารจัดการของชุมชน ภายใต้ระบบคิดเนี่ยมันจะมีข้อมูลเศรษฐสังคมเรื่องของต้นทุนชุมชนทิศทางอนาคตเนี่ย อันนี้ ท่านเอาหลักการที่อาจารย์สอนเนี่ยไปช้อนเอาเอาประสบการณ์ที่ท่านมีอยู่เนี่ยไปช้อนเอา และอีกตัวหนึ่งที่มันจะได้เนี่ยก็คือระบบการจัดการของชุมชนเขา ตรงนี้แหละครับที่เราอยากได้ ภายใต้ระบบคิดระบบบริหารจัดการเนี่ยมันจะกลายเป็นกิจกรรมกิจกรรมเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานดินน้ำสิ่งแวดล้อมโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพในเกษตรนอกเกษตรแล้วตัวนี้มันจะเป็นแพ็ค มันจะเป็นแพ็กเกจที่จะให้พวกเราเสนอโครงการในลักษณะ bottom up แล้วมันจะกลายเป็นผลลัพธ์ร่วมกันระหว่างเรากับชุมชนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเสนอเชิงนโยบาย สภาเกษตรกรเนี่ยเราจะไม่เก่งคนเดียวครับ เรามีหน้าที่ในการที่จะสร้างแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้คือแพลตฟอร์มการจัดทำแผน นั่นหมายถึงว่าต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้เราจะต้องเปลี่ยน นะครับ แล้ว change ต่อมานะครับซึ่งนอกจาก change ในเรื่องของ context content เราจะต้อง change ในเรื่องเชิง connection การทำงานคนเดียวเก่งคนเดียวไม่มีทางสำเร็จครับ เวทีนี้ที่กำลังกำลังจะเริ่มเริ่มเดินหน้าปีนี้เป็นปีแรกเนี่ยเราคือแพลตฟอร์มในการทำงานแบบ มีส่วนร่วม ซึ่งใช้มาตรา สี่สิบเอ็ด มาเป็นตัวตั้งนะครับ เราจะได้ทำงานกับกรม กับกระทรวงหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วย เราจะได้ทำงานกับสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติเราจะได้ทำงานกับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดซึ่งเราจะต้องทำหน้าที่สื่อสารให้เขาเข้าใจ อันนี้ข้างบน ซึ่งเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของผม กับทีมงานที่จะต้องให้นายกท่านลงนาม เรื่องนี้มีการประสานงานแล้วครับ ท่านท่านนายก พร้อมที่จะลงนามให้เรานะเราจะได้เดินหน้าประสานงานในสะดวกเรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะไปสั่งการใครได้เราต้องให้นายกท่านช่วย ข้างล่างลงไปเนี่ยสมาชิกจังหวัดอำเภอที่เป็นเครือข่ายเราเนี่ยเราต้องไปร่วมมือเขา เครือข่ายเราที่เป็นเกษตรกรเราต้องไปร่วมมือเขานี่คือบริบทการทำงานในเชิงแพลตฟอร์ม อันนี้คือข้างล่างแล้วด้านข้างๆไม่ว่าเป็นภาคธุรกิจไม่ว่าเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ย ที่เป็นเครือข่ายเราเนี่ยที่อาจารย์บอกเคล็ดลับเมื่อกี้เนี่ยเราจะต้องเอามาสร้าง นี่คือเช้งในเรื่อง connection ความแข็งแรงที่จะเกิดขึ้น เราแทนที่จะทำแผนอย่างเดียวไปซ้ำซ้อนคืออันนี้คือแพลตฟอร์มที่เราจะต้องทำงาน แล้วทำแล้วเนี่ยเราจะเห็นลักษณะโครงการบางเรื่องเป็นลักษณะ bottom up บางเรื่องเป็นลักษณะ top down โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งหรือ area approach แล้วบางเรื่องเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพราะภาพที่ผมฉายเมื่อวานที่ให้เห็นเนี่ยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราวางไว้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำให้พวกเราเห็นด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสรุปแล้วให้พวกเราได้เข้าใจ แพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ระบบคิดระบบการจัดการภายใต้ Area Approach เนี่ย เราจะเห็นภาพเราทำงาน เรื่องของการสื่อสารเช้งในเรื่องการสื่อสารมากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเอกชนเราจะต้องสื่อสารกับเขายังไงเราจะดึงเข้ามาร่วมกับทำงานกับเราได้ยังไง สถาบันการศึกษาตอนนี้มหาลัยเกษตรแม่โจ้เนี่ยพร้อมจะมาร่วมกับเราแต่ถ้ากรณีเราในพื้นที่มีสถาบันการศึกษาไหนอื่นท่านเอามาด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่เติมเต็มไม่มีไม่มีปัญหาเลยฮะ ชุมชนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หน่วยงานรัฐในพื้นที่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าถ้ากรณีคำสั่งนายกออกแล้วเราจะทำงานง่ายขึ้นสภาพอย่างนี้เราเรียกว่าแพลตฟอร์มในเชิงบูรณาการหรือ integrate integrate แบบแบบที่อาจารย์พูดแบบ ไม่ใช่แบบขนมชั้นนะนี่คือภาพการทำงานมันจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้ววิทยากรกระบวนการพวกเรานี่แหละครับคือเครื่องมือ คือกลไกที่สำคัญที่สุดครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดผมว่าวิทยากรกระบวนการของเราเนี่ยต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็น Area Manager ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็น Coordinator เป็นผู้ประสานงาน เราจะเป็นผู้ประสานสิบทิศหรือจะเป็นนักวางจัดทำยุทธศาสตร์ในระดับชุมชนเนี่ยผมว่าจุดเริ่มต้นวันนี้ปีนี้แหละครับจะเป็นจุดที่เริ่มต้นสำคัญแล้วจะเป็นต้นทุนไว้ให้พวกเราครับ เรากำลังสร้างมูลค่าให้กับสภาเกษตรกรเพื่อให้เห็นคุณค่าพวกเราต้องสง่างามครับแปดปีที่แล้วเนี่ย จากสภาพที่ ผมมาอยู่ที่นี่ หกเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับ ผมเห็นพวกเราอยู่แปดปีแล้วผมรู้ว่าพวกเราแกร่งกว่าผมเยอะครับ แกร่งกว่าเยอะอันนี้ขออนุญาตให้กำลังใจด้วยความเคารพเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะสรุปกับพวกเรานะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกกับพวกเราว่าการทำอะไรก็แล้วแต่การจัดการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องเป็นพระอาทิตย์ดวงเดียว ต้องเป็นพระอาทิตย์ดวงเดียวครับ สภาจะทำอะไรต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เพื่อที่จะได้เดินหน้าอย่างมีทิศทางต้องภายใต้พระอาทิตย์ดวงเดียว แต่ถ้ากรณีผมถามว่า พระอาทิตย์ดวงนี้เนี่ย เป็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเราเห็นภาพด้วยเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีหลายคำตอบ แต่ไม่รู้นะครับ มันมี มันมีคำอยู่สองคำถ้ากรณีเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เราจะเห็นแสงสว่างแต่ถ้ากรณีพระอาทิตย์ดวงนี้นะเป็นพระอาทิตย์ เป็นพระอาทิตย์ ที่เป็นดวงเดียวเนี่ย ความเป็นเอกภาพบนความหลากหลายเราจะทำไงคือสิ่งที่ท้าทายซึ่งพวกเราผ่านมาแล้วแปดปีเนี่ยแข็งแกร่งกว่าผมเยอะเลยครับ แข็งแกร่งกว่าเยอะ บางเรื่องเนี่ยเราถูกแรงต้านแรงไม่เข้าใจแรงอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับท่านใจเย็นๆนะ เราต้องใช้กาลเวลาพิสูจน์ พระอาทิตย์ดวงเดียวของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าผมจะสามารถสร้างต้นทุนให้พวกเราได้ แล้วสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเกิดพระดวงอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ยนะครับมันอัสดง มันดับลงเนี่ยนะครับ มันมีคำอยู่สองคำที่จะต้องถามกับพวกเราเนี่ยนะครับก็คือ อยู่แล้วสาปแช่งความมืดมิด หรืออยู่แล้วมาจุดแสงเทียนร่วมกันนี่คือ law of solution ที่เป็นคำถามสุดท้ายสำหรับพวกเรานะครับแล้วก็ ผมเชื่อมั่นว่าเวทีวันนี้มีแต่จุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดหาไม่เจอครับ เราจะสร้างร่วมกันสร้างต้นทุนให้จากมูลค่าให้เป็นคุณค่าพวกเราต้องสง่างามครับพวกเราจะต้องสง่างามการประสานงานเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับการประสานงานสำคัญที่สุดฉะนั้นเราจะร่วมกันสร้าง ใช้แผนชุมชนนี่นะครับหรือแผนแบบมีส่วนร่วมเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือในการสร้างแพลตฟอร์มเพื่อดึงทุกภาคส่วนมาทำงานให้เกษตรกรนี่คือโจทย์ใหญ่สำหรับพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เวทีวันนี้เป็นเวทีเริ่มต้นครับ เราต้องสร้างแก่นของสภาเกษตรกรให้ได้เราต้องช่วยกันสร้างต้นทุนให้ได้ ถ้าเราสร้างต้นทุนของเราไม่ได้เนี่ยเราจะไม่มีวันยืนอยู่อย่างสง่างามได้